สวัสดีจ้า พามาดูดอกไม้หน้าบ้านนิดนึงกับเดี๋ยวไปถ่ายหลังบ้านให้ดูด้วยจ้ะ ดอกไม้เริ่มออกดอกผลไม้ก็ออกตูมแล้วจ้ะ มาดูดอกไม้หน้าบ้านแป๊บนึงเนาะ ดอกดารารัตน์จ้ะ ก็อย่างที่บอกนะจ๊ะปีที่แล้วเนาะคือขุด ทิวลิปกับดอกดารารัตน์นี่ออกเพราะว่า จะไม่ปลูกกันอีกแล้วแบบว่าจะฝังไว้เลยในนี่เลยอะเนาะไม่ต้องขุดเนาะ คือเฒ่าแล้วนะก็จะไม่ทำงานหนัก <laughs> เนาะฉันก็เลยเอามาฝังไว้ตรงนี้ดูเอามารวมกันแล้วก็ข้างหลังบ้านก็มีนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ขโมยกินมั่งจากใต้ดินน่ะ ขโมยใต้ดินเนาะ เนี่ย ก็เลยมีหน่อยจ้ะตรงนั้นก็มีกระลอกกระลอยจ้ะนะ <laughs> เนาะ นี่ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งจ้ะหัวหน่อยๆที่มันงอกออกมาเนาะฉันก็มาฝังทิ้งไว้จ้ะเนี่ยเลยมันยังไม่เป็นดอกปีนี้เนาะ ดอกโครคลัสก็ ดอกโครคลัส <laughs> เอาออกเสียงยังไงโครคัส เนี่ยมันก็ไม่บานแต่มันไม่มีแดดเนาะ ไม่มีแดดมันก็จะเหี่ยวไปเลยดูถ้าแดดออกนี่ก็แมลงตอมแบบที่วันที่ฉันถ่ายให้ดูวันแรกแมลงผึ้งมันมากันเนาะหลายอย่างแมลงหลายอย่าง มันมาตอมกันก็หลายอยู่แดดออกนิดๆสีนี่ไม่ค่อยเห็นเลยจ้ะสีม่วงนี่เนาะ สีม่วงเข้มๆนี่นะมันไม่งอกเลยพี่น้องปีนี้จักมันเป็นไรสนามหญ้าสีอื่นไม่งอกเลยสีเหลือง สีอะไรที่ปลูกไว้สีขาวอะเนาะ ไม่งอกเลยนี่สวยนะนี่เนาะ รอแดดมันก็จะบานสวยแต่ว่าแดดไม่มีเลย นะ เดี๋ยวดูหน้าบ้านแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปหลังบ้านจ้ะ เนาะวันนี้มืดๆแต่ไม่มีแดดจ้ะ น่าจะมีแดดสักนิดเนาะ นี่ดอกยาทิมะก็บานแล้วดู เนาะ บานแล้วสวยนะตอนเป็นตุ่มก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะสวยอีกแบบหนึ่งเนาะ นะ มีหลายอยู่ คล้ายๆกันแหละเนาะ ดอกยาทิมะก็กระลอกกระลอยอยู่เนาะ <laughs> มองไปขาวๆเนี่ยใบไม้ยังไม่รัดยังไม่ออกจ้ะเนาะ แต่ว่าเมื่อวานพาไปดูกระเทียมป่ากระเทียมป่างอกแล้วเนาะ เมื่อวาน นี่อากาศวันนี้จ้ะ บ่าย 2เนาะ โอเคจ้ะเดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันเนาะจ้ะเนาะ สวยตุ่มก็สวย ตรงนี้ปลูกไว้หลายหลายแต่ว่ามีขโมยกินน่ะ นั่นน่ะรอยมันเอาไปเข้าไปสงสัยมันอยู่ใต้ฝาบ้านเนาะ เดี๋ยวต้อง ดูให้โอลีดัก <laughs> ฉันปลูกไอ้ต้นไอ้นี่เขาลดราคาเลยซื้อมาปลูก ไอ้ดอกไม้เขาเรียกดอกอะไรดอกอันเลี่ยมดอกอันเลี่ยมเนาะ มันจะบานช่วงหน้าร้อนเนี่ย ลุงก็ ตัดไม้ ไปทิ้งตัดกิ่งไอ้แอปเปิลไม่ให้มันหนามากเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ ต้น ผลไม้ออกดอกต้นตกหลุม โอ้โหดู ต้นนี้ดกมากปีนี้นี่ปีแรกเนาะ โอ้ย ต้นพรุนจ้ะนี่ โอ้ยสวยสวย สวยปีนี้สวยดกมากเอ้ามันมีสองต้นมีต้นนี้ไม่เป็นดอกนี่ ก็เป็นหน่อยมันหยอดเป็นเนาะ โอ้สวยต้นนี้ล่ะ ต้นนี้ก็เป็นครึ่งเดียวอีกแหละครึ่งนึงไม่เป็น <laughs> สีแดงต้นนี้ด้วยโอ้ยดกเนาะ ดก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  ต้นนี้ยังไม่ออกเลย เนาะ โอ้ยสวยจังเลย ยังไม่บานยังไม่บาน โฟกัสโฟกัสหน่อยอ่ะ โอ้ยดกอยู่ฮะ แอปเปิลแอปเปิลออกยัง ออกนิดหนึ่ง อย่าเพิ่งเบื่อพี่น้องพาชมนิดหนึ่งอ่อนเชอรี่จ้ะเชอรี่กำลังออกเนาะ อันนี้ ก็กำลังออกจ้ะนี่ เต็มเลยเนาะ อันนี้เขาเรียก ลูกแพรเนาะต้นแพรเนาะ แอปเปิลลุงตัดกิ่งไม่ให้มัน หนามากเนาะกอไผ่ฉันก็ตัดออกมันกันหนามาก เอาเสียงโอลีมาแล้วเสียงไอฮูดฮูดไปโรงเรียน โอลีเอ้ยติดไอจาก พ่อ พามาดูตรงนี้หน่อยจ้ะนี่ เห็นไหมละรุมบับฉันราบาเบอร์ นี่ กำลังขึ้น หลายเลย สวยสวย เฮ้ยสวยมากเลย เนาะ ใบคุดทิ้งไปกอหนึ่งเหลือ 4-5 กอเนาะ ว่าอันดั่งเดิมอ่ะมันงามเนาะปลูกยังไงงามแต่อันนี้ซื้อเข้ามาไม่เห็นงาม ไป หนาวจ้ะฉันไม่ได้เสื้อใส่เสื้อกันหนาวมา <laughs> โอเคจ้ะพาดูสวนนิดหนึ่งฝั่งนู้นยังไม่มีอะไรจ้ะ ฝั่งนู้นยังไม่มีอะไร โอ้ทิวลิป งามเนาะดูว่า กำลังสวยเนาะ ทิวลิปหน้าบ้านก็เหมือนกันจ้ะกำลังสวยเลย โอ้ย หรือว่าจะพาไปดูในบ้านด้วยเนี่ยนะ <laughs> บ้านฉันจะพาไปดูข้างในเนาะ นี่ ทิวลิปกำลังออกงามเลยเนาะ สวนฝั่งนุ่น ยังไม่ปลูกอะไรจ้ะนะ ปีนี้ลุงก็จะไม่ปลูกฉันก็จะหว่านดอกไม้ <laughs> เนาะ ยาวหน่อยคลิปพี่น้องขอโทษ <laughs> นี่ มันก็หนาวอยู่ไม่กี่วันหนึ่งเนาะหิมะตกแค่ 2-3 วัน ตะไคร่กำลังรัด นี่พวกดอกไม้ก็ ดอกบานเย็นดอกอะไรก็กำลัง เตรียมรดน้ำเอาไว้แหละฉันลุงบอกยังไม่ให้ทำแต่ฉันทำ <laughs> กล้วยโอลี ดู ผักกระถินฉันในผักเกษตรนี่ ไม่รัดเนาะหน้าหนาวเนาะ ก็ กระบองเพชรเนาะเจ้าของมาอยู่มันก็ตายจะเลิกเลี้ยงเลยจ้ะเดี๋ยวเอาไปไทยจัก 2-3 ก้านทกทำใบเอาไปปลูกไทยดูว่า เป็นดอกเป็นดอกแล้วก็เป็นลูกปีที่แล้วสงสัยปีนี้จะได้กิน <laughs> ข้ามปีเลยจะได้กินลูกเนาะเนี่ย ยังไม่สุกเลย ช่วงหนาวมันหนาวแล้วเนาะมันก็ยุดมันไหวเนาะ ว่า โอ้ย เป็นดอกเป็นลูกปีที่แล้วข้ามปีมาปีนี้หน้าร้อนปีนี้แล้วเนาะจะได้กินเนาะ <laughs> จ้าพี่น้องไปละ คลิปยาวขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปเนาะจ้าเนาะ ชอบฝากกดชอบกดติดตามให้ด้วยจ้าสวัสดีจ้า รอกินลูกอยู่นะ